สวัสดีครับ ท่านสมาชิก ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ SATEL Channel คลิปนี้ตอนนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ การตั้งค่าดาวเทียม แล้วก็การ Manual OTA นะครับสำหรับกล่องรุ่น เอส ดี นะครับ รุ่น Standard ครับผมของค่าย IPM นะครับ ที่เห็นรีโมทอยู่นี้ก็จะมีหลายรุ่นนะครับ ก็รุ่นของที่จะมาเปิดตอนนี้ก็จะเป็นรุ่น Clear นะครับผมเป็นรุ่นเก่ามากแล้วนะครับรีโมทของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้รีโมทตัวเล็กแล้วกันนะครับวันนี้ ตอนแรกนะครับที่เปิดมานะครับ เป็นเครื่องที่ค้างสต็อกมานานนะครับผมกล่องรุ่นนี้ ก็ลองเช็คตอนแรกครับ ตอนแรกที่มามันจะเป็นระบบอ่า Ku-Band อยู่นะครับ เป็นระบบนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคเข้าไปนะครับรหัสศูนย์สี่ตัวครับ ก็คือมาตอนแรกก็จะเป็นระบบ Ku-Band อยู่นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็กดเข้าไปเช็คได้นะครับ โดยกดปุ่ม Info ครับผม ก็จะเห็นว่าเป็นระบบ Ku-Band นะครับ เป็นความถี่เก่าทั้งหมดแล้วนะครับ แต่วันนี้จะนำมาต่อกับจานระบบ C-Band นะครับ จะมา OTA กับ C-Band ไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวลองดูครับผม เพราะว่ามันเป็นเวอร์ชั่นเก่ามากแล้วนะครับ เดี๋ยวกดกลับก่อนนะครับ ให้เป็นโหมด E นะครับ ไทยคม C-Band นะครับ รหัสก็เป็น ศูนย์สี่ ตัวนะครับ พอกดโอเคเข้าไปนะครับ ก็เช็คเวอร์ชันด้านบนขวานะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชัน สองจุดเก้าแปด นะครับ เวอร์ชันรายการก็จะเป็น สามเจ็ดแปด นะครับ ซึ่งเก่ามากแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาแนะนำนะครับ การตั้งค่า LNB ก่อนแล้วกันนะครับผม ก็กดคำว่าเมนูนะครับ ก็มาที่การติดตั้งนะครับ หมายเลขหนึ่งนะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับ รหัสก็เป็น ศูนย์สี่ ตัวนะครับ กดเข้าไปเลยครับ ก็มาที่ตั้งค่า LNB นะครับ ก็คือตั้งค่าจานดาวเทียมนั่นเองนะครับ จานดาวเทียม C-Band นะครับ อันนี้จะเป็น สอง เป็น ห้า ก็ไม่ไม่เป็นไรนะครับ ความถี่ตรงนี้นะครับต้องเป็น ห้าหนึ่งห้าศูนย์ นะครับสำหรับ C-Band นะคะถ้าหากความถี่มันผิดไปจากนี้นะครับ ก็กดกลับมาเป็น กดไปกดโอเคก็ได้นะครับ ก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ก็จะสามารถเลื่อนได้นะครับ ก็พอได้ ห้าหนึ่งห้าศูนย์ แล้วก็กดโอเคนะครับ อันนี้เป็นการเซตค่า จานดาวเทียมหรือว่าความถี่ LNB นั่นเองนะครับผม ส่วนถ้าเป็น KU Band นะครับ ก็กดไปทางขวานะครับ แล้วก็เลื่อนมาตรงคำว่า เค ยู นะครับ ถ้าหากจะตั้งจาน KU Band นะครับผม แล้วก็มาเลือกตรงแถวความถี่ LNB นะครับ ก็ต้องตั้งเป็น Universal นะครับผม เป็นตรงนี้นะครับ แล้วก็ ยี่สิบสอง เค ก็ต้องเป็นอัตโนมัตินะครับ อันนี้แนะนำให้สำหรับจาน KU Band ครับ แต่วันนี้จะมา OTA กับระบบ C-Band นะครับผม แล้วก็กลับมาก่อนครับ เป็นหมายเลข สิบสอง นะครับ เป็น C-Band ครับผม หากตั้งค่าถูกต้องแล้วนะครับ ก็กด exit ออกได้เลยนะครับ ทีนี้การ Manual OTA นะครับ ก็มาที่หัวข้อที่สองนะครับผม มาที่ค้นหา รายการด้วยตนเองนะครับผม อันนี้เป็นดาวเทียม เอ็น เอส หก อยู่นะครับ กดออกนะครับผม กดไป ให้เลือกเป็นไทยคม C นะครับ กดลงมาประมาณ เบอร์ สิบสอง นะครับ กดโอเคเข้าไปนะครับ เพราะว่าเราจะ ทำการ Manual OTA ของดาวเทียมดวงนี้นะครับ กดโอเคเข้าไปนะครับ แล้วเราก็มาใส่ความถี่นะครับ ที่เป็นความถี่ปัจจุบันนี้นะก็คือ สามเก้าสองศูนย์ นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ สาม เก้า สองศูนย์ นะครับ อ่าเราได้ความถี่นี้แล้วนะครับ ซึ่งเป็นความถี่ OTA ล่าสุดแล้วนะครับ ให้เป็น จัวฮอนะครับผม กดไปทั้งซ้ายทั้งขวาก็ได้นะครับ ให้เป็นคำว่าฮอครับผม ส่วน Simulate นะครับ กด สามหมื่น เข้าไปนะครับผม ใส่ตัวเลขไปเลยนะครับ จะเห็นว่าคุณภาพขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่มั่นใจว่าจะ OTA ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะครับ คุณภาพได้ เก้าสิบสอง ครับ ส่วนความแรงสัญญาณได้ แปดสิบแปด นะครับ ก็คือเป็นความถี่ OTA ที่เราจะทำการ OTA ตอนนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้กดเลื่อนลงนะครับผม กดเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ มาตรงคำว่า OTA Update นะครับผม แล้วก็ กดโอเคเข้าไปเลยนะครับ ปุ่มกลางนะครับ ตรงนี้นะครับ ปุ๊บเข้าไปนะครับ กล่องจะทำการหาค่า OTA เก่าๆนะครับ ที่ติดอยู่กับกล่องครับผม มันก็จะยังไม่เจอนะครับ เดี๋ยวรอความถี่ที่เราใส่ไปใหม่นะครับ ว่าจะเจอหรือเปล่า อ่า มาแล้วครับ ความถี่นี้ครับ อ่า เจอครับผม ตัวหนังสืออาจจะผิดเพี้ยนไปนิดหนึ่งนะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับผม ก็มาที่ตรงคำว่าใช่เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ กดโอเคปุ่มกลางเลยนะครับ เลื่อนมาตรงคำว่าใช่ครับ กดโอเคปุ่มกลางเข้าไปนะครับ กล่องก็จะทำการโหลด ข้อมูล OTA ใหม่เข้าไปนะครับ อันนี้เป็นช่องรายการนะครับ ก็ตอบตกลงอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเลื่อนมาทางซ้ายครับ กดโอเคปุ่มกลางเลย นะครับ ก็จะโหลด พวกช่องรายการเข้าไปนะรอจนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถึงจะ เครื่องน่าจะดับแล้วก็ติดมาใหม่นะครับ ได้ไม่ได้เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ว่าจะผ่านไม่ผ่านกล่องจะ restart ใหม่นะ อันนี้เป็นโลโก้เก่าอยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้รับชมได้ก็พอนะครับ มาแล้วครับภาพมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ขึ้นช่องที่หมายเลขห้าสิบเอ็ดนะครับผม เดี๋ยวลองกดไล่ดูนะครับ ว่าจะดูได้ครบไหม มาที่ช่อง Nation ก็ได้นะครับ ลองตรวจเช็คดู อ่ามาแล้วครับผมได้นะครับ ช่อง ช่องห้าแล้วกันครับผม อ่า ช่องห้าก็ได้นะครับ สึกจะได้ครบหมดแล้วนะครับ ช่องห้า ช่อง เอ็น บี ที ช่อง ไทย พี บี เอส ได้ครบแล้วนะครับ ลองกดสามสิบสามดูนะครับ เป็นช่องสาม อ่า ได้ครบหมดเลยนะครับ ช่องสามสิบสาม สามสิบห้า เป็นช่องเจ็ดนะครับ ก็สามารถรับได้ครบทุกช่องนะครับ กดโอเคปุ่มกลางเข้าไปเช็คเวอร์ชันนะครับ ก็จะได้เป็นเวอร์ชัน สองจุดเก้าแปด นะครับผม แต่ว่าเวอร์ชันช่องรายการเป็น ห้าห้าศูนย์ นะครับสำหรับกล่องรุ่นนี้นะครับ กล่องรุ่น standard รุ่น Clear นะครับ ของ IPM นะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุนช่องนี้โดยการกดติดตามช่องให้นะครับ กดตรงกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนเพื่อนๆเลยนะครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ